สวัสดีครับ งานซ่อมมือถือครับผม วันนี้ว่างจากงานซ่อมมือถือครับ แวบมาทำไฟให้ลูกสาวครับ สาขาศรีณรงค์ครับ ติดตั้งไฟให้สวยงามครับผม พร้อมที่จะเปิดครับผม สาขาศรีณรงค์ครับ สาขาที่ 9 แล้วครับ ฝากหน่อยนะครับ งานซ่อมมือถือครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม ก็ไม่ต้องจ้างช่างครับ ก็ทำเองครับประหยัดครับผม ทั้งไฟทั้งป้ายทั้งทุกอย่างครับทำเองหมดครับ เป็นธุรกิจครอบครัวครับ ก็ต้องทำเองครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัวได้ในระดับหนึ่งครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับผม สวัสดีครับผม